ที่เราเริ่มต้นที่จิตตรงนี้ ถามว่าทำไมต้องมาอยู่ตรงกลางหน้าอกที่โยมผู้ชายถามเมื่อกี้ เพราะว่าที่บอกว่าทางตาหูจมูกลิ้นกายและทางใจถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิด เรากระทบอะไรมาปุ๊บ แล้วเราก็ค่อยๆที่บอกเห็นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันค่อยๆคลายเขาเรียกว่าค่อยๆคลาย มันเลยได้สติสัมปชัญญะถามว่าคนปล่อยอย่างนี้นิ่งไหมก็รู้สึกนิ่งสบายเพราะว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปคือเห็นนี่ปุ๊บฟังนี่แล้วก็ค่อยๆคลาย เวทนาที่เกิดขึ้นน่ะมันค่อยๆคลายถึงจะสุขใจบ้างทุกข์ใจบ้างมันค่อยๆคลาย คือเห็นเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป แต่พอคนทำแบบนี้ถี่ขึ้นถ้าฝึกเรื่อยๆชำนาญขึ้น พอเกิดปุ๊บ แทนที่มันจะเกิดสุขใจมันจะปุ๊บปุ๊บ มันจะปุ๊บปุ๊บเลยคือนี้พอเกิดปุ๊บมันดับมันชำนาญขึ้นถูกไหม จากเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันค่อยๆถี่ขึ้นจนมันเกิดดับปุ๊บปุ๊บ พอปุ๊บตรงเนี้ย ตรงนี้มันจะเข้าตรงนี้ไปเอง นิดหนึ่งนะนี่เพิ่มถอยไม่ห่างเมื่อกี้
ค่ะ
มันเข้าตรงนี้ไปเองพอมันเข้าปุ๊บแล้วมันเข้าตรงนี้ที่บอกทำไมมาอยู่ตรงนี้มันเข้าไปเอง พอฟังเสียงปุ๊บนี่เขาเรียกว่ากระแสจากวิญญาณทางตาก็เข้า วิญญาณภายใน พอมันเข้าไปเองตัวนี้มันเลยสั่นขึ้นมา พอมันสั่นขึ้นมาคนหลายๆคนไม่รู้ว่ามันคืออะไร เขาเรียกว่าสัจธรรมกำลังแสดงความจริงให้เห็น แต่ไม่รู้จะวางท่าทีกับสัจธรรมยังไงเลยนึกตัวเองอะใจสั่นและเป็นโรคหัวใจพระอาจารย์เลยมาต้องมาสอนก่อนว่าสังเกตตรงนี้ไปนะ เพราะฉะนั้นคนที่ ไม่เคยฝึก ก็ทำเลยแต่ถ้าคนมีพื้นอยู่อ่ะอีกหน่อยประโยมทำปล่อยของประโยมเป็นปกติ พอมันเข้าตรงนี้เรื่อยๆปุ๊บประโยมเกิดตัวนี้โยมก็ไม่แปลกใจว่าอ๋อ เคยรู้แล้วมันคืออะไรถ้างั้นประโยมปล่อยเรื่อยๆเสร็จเนี่ยโยมทำได้เรื่อยๆของโยมปกติ พอธรรมะเข้าใจมันสั่นขึ้นมาเนี่ยโยมจะไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่นี่เขาเรียกว่าเข้าจิตปรมัตถ์คราวนี้ของโยมเมื่อกี้ พอเข้าจิตปรมัตถ์จากตรงนี้เขาเรียกว่าเข้าฐานจิตในจิต ที่เมื่อกี้กระแสเมื่อกี้ที่มันปั๊บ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 ที่มือเนี่ยที่เหมือนไฟฟ้าสถิต จริงๆมันเป็นเขาเรียกว่ากระแสเกิดดับเขาเรียกว่าเข้าสู่ฐานกายในกาย ไอ้กายตัวนอกเนี่ยเขาเรียกมหาภูตรูป
อะไรนะคะ เรียกว่าอะไรนะคะ
เขาเรียกว่ามหาภูตรูป
มหาภูตรูป
คือรูปนอก แต่ที่มันเกิดดับเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นขันธ์ห้ามันเกิดดับ คราวนี้ตัวเกิดดับมันเหมือนกระแสไฟฟ้าเหมือนหัวเทียนนะปั๊บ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 
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ พอเราเรียกมันว่าไฟฟ้าสถิต เราก็เลยข้ามสัจธรรมไป ไม่ใช่ไม่มีนะสัจธรรมมันมีอยู่ แต่พอเราเรียกว่าใจสั่น โยมก็ต้องไปหาหมอ แต่ถ้าบอกเฮ้ยเข้าจิตปรมัตถ์เพราะว่าโยมปล่อยวางจากตาหูจมูกลิ้นกายเข้าจิตปรมัตถ์ภายในโยมก็ดูต่อเพราะโยมเข้าจิตปรมัตถ์เพราะว่าปล่อยจากข้างนอกเข้าจิตในจิตภายในที่โยมดูฐานเวทนาที่เป็นสุขใจทุกข์ใจเฉยๆเนี่ย พอเข้าสู่เวทนาในเวทนาเสร็จมันจะไหลเข้าสู่ฐานจิตในจิตคือไม่ต้องอาศัยข้างนอกแหละมันเข้าข้างใน พอเข้าข้างในตัวนี้ไอ้ตัวเกิดดับเนี่ยเขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิจะเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์อนัตตา และตัวที่นิ่งเข้าไปอ่ะฌานมันเดินเข้าไปด้วย เขาเรียกว่าฌานกับญาณปัญญาเดินคู่กันเขาเรียกว่าศีลสมาธิปัญญาไปพร้อมกัน คราวนี้เมื่อกี้ที่โยมโยมบอกอีกทีเมื่อกี้ว่าปุ๊บปุ๊บจากตรงนี้ ที่มือมันแป๊บแป๊บไฟฟ้าสถิตนี่เขาเรียกว่าฐานจิตในจิต ถอยมาฐานกายในกาย กายนอกเนี่ยธรรมดาเป็นอย่างนี้ แต่พอโยมเข้าที่จิตตรงนี้ปุ๊บกระแสมันเกิดดับ มันเลยเชื่อมออกมาข้างนอกข้างนอกก็เกิดดับปุ๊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 บ เขาเรียกว่าเห็นเป็นภายในบ้าง เห็นเป็นภายนอกบ้าง เห็นทั้งภายในและภายนอกบ้าง ร่างกายก็มีอยู่สักว่ารู้สักว่าอาศัยระลึก ย่อมไม่ติดอยู่ย่อมไม่ถือมั่น แต่ให้เห็นกายในกาย คราวนี้ถ้าเกิดคนไม่เห็นเกิดดับเนี่ยอ๋อร่างกายก็สักแต่ว่า อันนี้คิดเอาแต่ถ้าเกิดโยมเกาะสภาวะเมื่อกี้ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะปล่อยตัวมันเอง พอเห็นกายในอ่ะมันเลยปล่อยกายนอก พอเห็นจิตในเมื่อกี้ที่โยมเมื่อกี้ผู้หญิงบอกว่าเฮ้ยพอรู้สึกข้างใน ไอ้ตัวสงสัยมันก็พูดอยู่ของมันพอเห็นจิตในมันก็ปล่อยจิตนอก พอเห็นเวทนาในถ้าเจอโยมเจอเวทนาที่มันเกิดดับ มันจะปล่อยเวทนานอกคือสุขใจทุกข์ใจ เพราะคนเห็นเวทนาบางทีแบบไปค้างเฉยๆ เนี่ยเฉยๆแล้วฉันเฉยๆ นึกว่าเฉยๆปล่อยวางไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าเฉยไม่รู้ แต่พอเห็นเวทนาในอ่ะมันปึ๊บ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 อยู่ข้างใน นี่เขาเรียกว่าเห็นอยู่รู้อยู่แล้ววางเฉย มันวางเฉยคือมันไม่ใช่ว่างเฉยๆแต่มันว่างจากตัวตนมันว่างจากอวิชชาเพราะข้างในมันรู้สึก ที่พระอาจารย์สอนเนี่ยเหมือนไหว้พระอ่ะยกมือขึ้นมา ทำไมอยู่เนี้ยมาไหว้พระตรงนี้ทำไมอ่ะ มาตั้งมือตรงนี้ทำไมอ่ะก็เนี่ยมันฐานของจิตอยู่แล้ว เห็นไหมว่าคนสมัยก่อนเขาให้มาไหว้พระอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงไหนก็เนี่ยที่บอกกลางแล้วอกบริเวณลิ้นปี่ก็ยกมือไหว้พระอยู่ตลอดอยู่แล้ว แสดงว่าคนที่ให้ให้ไหว้พระนี่แสดงว่าเขาต้องเก่ง เพราะเขาตั้งอยู่ตรงนี้อยู่แล้วและยกมือขึ้นมาตรงนี้นี่เขาเรียกทางออกกระแสวิญญาณ เนี่ย แสดงว่าคนที่ให้ไหว้พระเนี่ยเขาต้องเก่ง แต่เมื่อกี้ให้แค่รู้สึก เมื่อกี้ที่คุยกับโยมผู้ชายเมื่อกี้ว่าเพราะว่า พอคนปฏิบัติอ่ะ พอปล่อยวางมากเข้าอ่ะมันจะเข้ามาตรงนี้บริเวณไม่ใช่จุดนะบริเวณพอมันสะเทือนขึ้นมาตรงบริเวณลิ้นปี่เนี่ย เราไม่เรียกว่าอะไรเพราะคนที่สะเทือนมาตึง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 เฮ้ยคืออะไรอ่ะ คือไม่รู้ว่ามันคืออะไร บริเวณเพราะฉะนั้นพอมันรู้สึกขึ้นมาแต่เมื่อกี้ที่ฝึกจิตอ่ะรู้สึกไว้นะบริเวณลิ้นปี่คราวนี้โยมจะรู้สึกตรงนี้มันจะแรงจะเบาแค่รู้สึก จับหลักไปนะแค่รู้สึก เพราะฉะนั้นพอรู้สึกเสร็จมันจะสงบ มันเรื่องของมัน เพราะเราไม่ได้ปฏิบัติเพื่อต้องการสงบเราแค่รู้สึก ถ้าเกิดมันมีแค่รู้สึกเสร็จเขาเรียกว่าเราโยมมีสัมปชัญญะถ้าพอมันมันรู้สึกเสร็จมันเฮ้ยมันมีเกิดดับปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันมีของมันเอง เห็นไหมว่าเราแค่รู้สึกแล้วมันแสดงของ มันเองนี่เขาเรียกว่า สงบ เราก็ไม่ติดแม้ในความสงบเรารู้สึกอยู่ ถึงเมื่อกี้มีความคิดอย่างที่โยมบอกเมื่อกี้เอ๊ะมันมีความคิดขึ้นมาไม่สงบ ไม่สงบเราก็ไม่ติดแม้ในความไม่สงบเราก็รู้สึกอยู่นี่เขาเรียกว่าทางสายกลางไม่ติดทั้งสงบและไม่สงบ เราก็รู้สึกอยู่เขาเรียกว่าเห็นตามความเป็นจริง มันก็เลยถอนคำพูดทั้งหมดออกมาว่าไฟฟ้าสถิตหัวใจเต้น เขาเรียกว่าพอเข้าปรมัตถ์คำพูดทั้งหมดมันก็ไม่ใช่ เพราะนี่กำลังกำลังพูด กำลังใช้ความคิดออกมาพูดแต่นี่ให้รู้สึก พุทธเจ้าท่านบอกว่า ทัพพีเนี่ยอยู่ในหม้อแกง ใส่อยู่ตั้งนานไม่รู้เรื่องหรอก แต่พอลิ้นน่ะชิมนิดเดียวปุ๊บเฮ้ยมันเปรี้ยวหวานมันเค็ม มันไม่ได้รู้ว่าใส่อะไรหรอกแต่มันรู้สึกได้ แต่ถ้าคนมีตำราเขาก็รู้ว่าอ๋อใส่พริกใส่มะนาวเขาพูดได้แต่ถึงไม่รู้สูตรก็รู้สึกได้ว่ามันรู้สึกยังไงเช่นเดียวกันทำกระแส ถึงไม่มีคำพูดว่ามันคือเกิดดับคือขันธ์ห้า แต่มันรู้สึกได้ ก็เหมือนลิ้นที่รู้รสแกงแค่รู้สึกแล้วมีประโยชน์อะไรอ่ะพอรู้สึกนี่เขาเรียกว่าตัดภพชาติ แต่ที่ไม่ให้รู้สึกข้างนอกอย่างเดียวเพราะว่าเวลาตัดภพชาติมันตัดที่จิตข้างใน พอตัดภพชาติอย่างเงี้ยพอมันตัดพอปุ๊บปุ๊บมันก็เข้าตรงนี้ เป้าหมายเมื่อกี้ที่ให้ส่งกระแสกัน หลักมันอยู่นิดนึงพุทธเจ้าบอกว่า เมตตาเมื่อเจริญให้มากกระทำให้มาก อานิสงส์คือย่อมเป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลายเมื่อกี้ที่ส่งกันเขาบอกโอ้สบายจังเลยนี่ไงโยมกำลังพิสูจน์คำสอนว่า เมื่อเจริญให้มากกระทำให้มากย่อมเป็นที่รัก ปกติจะให้เขารักเนี่ยต้องพูดดีกับเขาทำดีกับเขานี่เราไม่ได้พูดเลย ไม่ได้ทำดีกับเขาเราแค่ส่งให้เขาบอกสบายจังเลยนี่ไงอานิสงส์คือย่อมเป็นที่รักของคนทั้งหลายถึงไปขายของไม่ต้องพูดกับเขาเราก็ส่งกระแสไปก่อน เมื่อกี้ที่โยมสองคนเขาบอกว่า เฮ้ยฝึกส่งกันดิไม่ต้องเห็นหน้ากันแล้วส่งนี่ไง เพราะฉะนั้น เป้าหมายแห่งการกระทำไม่ใช่มาฟังพระอาจารย์ตอบ แต่เจริญให้มากกระทำให้มาก ไม่ต้องมาเชื่อพระอาจารย์แต่เจริญให้มากกระทำมากแล้วก็สันทิฏฐิโกว่าเฮ้ย จริงๆอะคำทั้งหมดมันก็ไม่ใช่ทั้งนั้นนะ ถึงว่าฟังพระอาจารย์มันก็ยังไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่ามันต้องรู้สึกว่าเฮ้ย พอรู้สึกทำไมกระแสเขาส่งเขารู้สึกปิติเพราะว่า เขาไม่มีความสงสัย พอไม่มีความสงสัยข้างในเขาเลยทรงฌานไง พอทรงฌานไม่มีความคิดมันเลยทรงฌานที่มีปิติ พอทรงฌานที่มีปิติพอส่งปุ๊บ กระแสเขาก็รับเลย รับโดยไม่มีตัวนี้ เช่นเดียวกันเมื่อกี้โยมรู้สึกรู้สึกได้แต่มาคิด คิดหาชื่อเรียก แทนที่จะคิดหาชื่อเรียกโยมต้องรู้สึกเข้าไปอีกรู้สึกเข้าไปอีกรู้สึก เหมือนดูต้มน้ำอ่ะโยมจะเรียกมันว่าอะไร ใส่ไฟเข้าไป เห็นกระบวนการปุ๊บเดือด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 กลายเป็นไอเฮ้ยนี่มันคืออะไรอ่ะ ต้องไม่ต้องคืออะไรก็ต้มต่อ ต้มจนมันเดือดต้มจนมันเดือดแล้วทำซ้ำๆโยมก็จะค่อยกระบวนการว่าอ๋อนี่มันเป็นอย่างนี้ใส่ไฟเข้าไปอย่างนี้มันเดือดเดือดเดือด สลายแรงยึดเหนี่ยวของโมเลกุลของน้ำ ก็กลายเป็นไอจิตนี่เหมือนกัน มันถูกถูกความคิดเกาะติด พอโยมดูจิตมันปุ๊บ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  ไอสลายแรงยึดเหนี่ยวโมเลกุลของน้ำก็คือสลายความยึดมั่นนั่นแหละ จิตมันก็เลยหลุดออกจากแรงดึงดูด มันก็เลยหลุดพ้นได้ มันหลักการเดียวกัน นี่เขาเรียกว่ากระแสเริ่มเชื่อมโยง พอกระแสเริ่มเชื่อมโยงเนี่ยพุทธเจ้าบอกว่า อานิสงส์นี่คือ ย่อมเป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย เป็นที่รักของอมนุษย์ทั้งหลายแม้คนที่จากไป แล้วก็เทวดาย่อมคุ้มครองรักษา เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เห็นไหมว่ามันเป็นแค่กระแสมองไม่เห็นแต่ สัมผัสได้ คราวนี้ พอเราส่งถามเข้าไปว่าเอ๊ะรู้สึกได้ไหมพอรู้สึกได้ปุ๊บ ความสงสัยมันก็เลยหายไป พอความสงสัยหายไป จิตมันก็เลยน้อมเข้าไปในความละเอียดไม่ใช่แค่คิดว่าได้ไม่ได้เพราะมันรู้สึกว่าได้แล้วมันก็ไหลเข้าไปข้างในปิติมันเลยเกิดเพราะมันไม่ได้คิด ให้สังเกตว่าถ้าปิติเกิดนี่แสดงว่าโยมไม่ได้คิดแล้ว โยมเริ่มเชื่อในความรู้สึกที่มันเข้าไปได้ละเอียดเข้าไปอีก แล้วกระแสตัวนี้มันจากตรงนี้มันจะทะลุข้างหลังได้ แล้วมันก็ขึ้นไปตรงนี้บริเวณสมองเขาเรียกว่าญาณจะเริ่มจะฟอกมันจะเริ่มวนที่เขาเรียกว่าทางออกของกระแสวิญญาณเขาเรียกว่ามันตัดภพชาติข้างใน ทั้งที่โยมส่งกระแสตัวนี้ ถ้าธรรมดานี่เขาเรียกว่าส่งกระแสเมตตานั่นแสดงว่าเราส่งแค่ความสุขเขาเรียกว่าส่งฌาน แต่เมื่อกี้ที่เราเห็นการเกิดดับเนี่ยนี่เขาเรียกว่าเป็นสมาธิที่เป็นไปเพื่อการหลุดพ้นเพราะมันเห็นเกิดดับ พอเห็นเกิดดับตัวนี้ ตัวสมาธิที่เป็นฌานมันได้ไปเอง เพราะฉะนั้นกระแสที่มันเชื่อมเนี่ยทำไมข้างพุทธเจ้าสอนปุ๊บแล้วได้หมดเลยอ่ะก็คืออย่างนี้ไง คือสอนปุ๊บแต่กระแสมันมีเกิดดับและกระแสเกิดดับอ่ะมันพุ่งเข้าไปด้วย มันเชื่อมได้หมดเขาเรียกแผ่ญาณออกไป เหมือนสถานีวิทยุส่งไป เปิดวิทยุปุ๊บก็รับได้ไม่เปิดไม่เปิดกระแสก็อยู่ตรงนั้นแหละแต่ถ้าเปิดเปิดก็รับได้ เช่นเดียวกันกระแสที่แผ่ไปเนี่ยเป็นคลื่นเนี่ยคลื่นพลังงานเนี่ย คราวนี้ถ้าเกิดเราเราไม่สงสัยประน้อมจิตประน้อมก็เชื่อมเลยเหมือนเปิดสถานีปุ๊บเปิดก็เปิดเลยไม่มีคลื่นแทรก พอรับได้ปุ๊บกระแสก็ทะลุ ตรงนี้ก็เรียกว่าออกทางออกแต่มันตัดแต่มันตัดตั้งแต่ตรงนี้แล้วแต่ตรงนี้มันทางออก เพราะฉะนั้นบางทีเอ๊ะทำไมตรงนี้มันเกิดดับ เพราะว่ามันเชื่อมกันเขาเรียกว่ามันไม่ได้ทีเดียวนะมันปุ๊บปุ๊บ แต่มันเร็วมันปุ๊บปุ๊บมันถึงเลยแล้วก็ออกแต่บางคนเห็นแสงได้ ก็ไม่แปลกเพราะว่ามันมีญาณทัศนะมันเห็นแสงได้ แสงมันก็เป็นประกายเนี่ยก็เรียกว่าโยมกำลังเห็นเห็นกระบวนการของมัน เขาเรียกว่าดูตลอดสายอนุโมทนา เมื่อกี้ที่บอกว่าเอ๊ะ มันเหมือนกับ มันเหมือนกับเนี่ยหัวใจไม่มี บางทีเนี่ยหลายๆคนที่บอกว่าไม่มีไม่มีหรอกที่มันเกิดดับอะไรไม่มีมันมีแต่หัวใจเต้นก็นั่นน่ะ ก็นั่นน่ะที่มันกำลังแสดงออกมาเพราะโยมอยู่เฉยๆหัวใจโยมมาเต้นให้แรงๆจนโยมรู้สึกโยมตื่นเต้นป่ะ เราก็ไม่ได้ตื่นเต้น คนปฏิบัติหลายๆคนน่ะนั่งสมาธิเนี่ยบางทีมาคุยกับคุณหมอเนี่ย เอ๊ะ เขาไปบวชพระเสร็จแล้วตรงนี้มันสั่นขึ้นมาถามใครไม่รู้ก็เลยสึกพอสึกเสร็จไปตรวจโรค ทำไมมันใจสั่นนะเขาบอกร่างกายคุณปกติอะแล้วมันสั่นได้ยังไงอะ เหมือนเมื่อกี้อยู่เฉยๆอะมันสั่นขึ้นมาเราตื่นเต้นป่ะ เราก็ไม่ได้ตื่นเต้นแล้วมันสั่นขึ้นมาได้ยังไงก็นี่แหละเขาเรียกว่าสัจธรรมกำลังแสดงความจริงให้เห็น แต่เราไม่รู้จะวางท่าทีกับมันยังไงเราไปเรียกว่า ใจมันสั่นใจมันเต้นแล้วเราก็เลยปล่อยข้ามไปคนปฏิบัติอะกำลังก้าวหน้านึกว่าตัวเองอะถอยหลัง กำลังนิ่งๆแล้วมันใจสั่นทำไมมันไม่สงบขึ้นมาเป็นอะไรใจสั่น ไปเรียกว่าใจสั่นไม่คิดว่าเรียกว่าจิตปรมัตถ์กำลังแสดง มันเกิดดับเราเรียกว่ามันใจสั่นจริงๆมันเกิดดับ เหมือนไฟตกเนี่ยนี่เห็นไฟเห็นหลอดไฟเนี่ย พอไฟมันตกอ๋อไฟตก จริงๆอะไฟไม่ได้ตกมันกระพริบกระพริบเรียกว่าไฟมัน เกิดดับ ไฟอะมันเกิดดับแต่เขาเพิ่มแรงเครื่องไฟฟ้าเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์เขาดันมัน ดันมันให้เร็วขึ้น พอเร็วขึ้นมันก็กลายเป็นเส้นตรงเกิดดับมันก็ หายไป เขาเรียกว่าความเร็วมันบังอนิจจังคือบังความไม่เที่ยง น้ำเปิดติ้ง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 พอเปิดก๊อกให้แรงมันเลยกลายเป็นสายน้ำจริงๆมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับ นี่เหมือนกันมันเกิดดับเกิดดับพอนิ่งเสร็จปุ๊บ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 อะไรอ่ะ ก็เพิ่มเพราะมันเกิดดับ เกิดดับเกิดดับมันเลยเพิ่มอัตราเร่งได้มันเลยหลุดออกจากแรงดึงดูดได้ ถ้านิ่งๆแล้วมันจะหลุดได้ยังไงอ่ะเพราะมันต้องเกิดดับ แต่เราไปเรียกนิยมกำลังเรียกมันเฉยๆนะ ไม่ใช่ว่าความจริงเป็นอย่างนี้นะโยมกำลังเรียกมันเฉยๆนิยมก็เพราะฉะนั้นทำไมถึงต้องกระทำให้มากอ่ะเพราะเราเป้าหมายไม่ได้ดูแค่เต้นเราให้รู้สึก แล้วบอกว่าเฮ้ยทำไม่ได้ ตอนนี้เป็นยังไงอ่ะมันนิ่งๆนิ่งๆก็คือความรู้สึก คือตอนนี้รู้สึกว่านิ่งๆ แสดงว่าโยมกำลังกลับมาใส่ใจตัวเองแล้วงั้นโยมจะรู้ได้ไงว่าโยมมานิ่งๆจริงๆเรามีแต่ดูคนนู้นคนนี้คนนี้แต่ตอนนี้โยมกำลังรู้สึกว่าตัวเองอะนิ่งๆแสดงว่าโยมกำลังรู้สึกแล้วคือรู้สึกอยู่ว่านิ่งๆเพียงแต่ว่าและตอนที่นิ่งๆมาอยู่ตรงไหนอะก็สุขใจมันก็อยู่ตรงนี้อยู่แล้ว โยมจะหาตรงไหนลิ้นปี่สุขใจอยู่ตรงไหนก็มันก็รู้สึกตรงนั้นว่ารู้สึกสุข ทุกข์ใจเนี่ย หนักใจจังเลยก็เนี่ยมือโยมมาแตะอยู่เองแล้วหนักใจจังเลย สบายใจ ทำไมมือมาแตะนี่แสดงว่ามันดึงดูดเข้าไปเอง มือโยมมาแตะที่กลางหน้าอกไปเองอยู่แล้วแตะตลอด เราแตะของเราเองเนี่ย โล่งอก เห็นไหมก็นี่ไง มันดูดเข้ามาอยู่นี้อยู่แล้ว มันมีพอนิ่งๆตอนนั้นเนี่ยโยมก็อยู่บริเวณลิ้นปี่อยู่แล้วมันอยู่ของมันเองที่บอกให้กลางหน้าอกบริเวณลิ้นปี่จริงๆไม่ได้ให้บังคับแต่ทุกคนน่ะทำได้อยู่แล้วมีอยู่แล้วเพียงแต่บอกให้มาสังเกตดูเฉยๆคราวนี้พอแค่โยมแค่รู้สึกนิ่งๆใช้ได้แล้ว ก็รู้สึกไปเรื่อยๆเขาบอกถ้ามันไม่เกิดดับมันก็ใช้ได้ในตัวของมัน พอรู้สึกนิ่งๆเหมือนน้ำมันนิ่งอ่ะ เดี๋ยวก็เห็นใต้น้ำเองว่าเป็นอะไรไม่ต้องบังคับ พอโยมรู้สึกนิ่งๆโยมก็จะเห็นเรื่องราวชัดเจนว่าอะไรมันกำลังแสดง มันจะมีเกิดดับ มันก็แสดงเอง มันจะมี สงบมันก็แสดงเองโยมแค่รู้สึกแสดงว่าทำได้อยู่แล้ว แต่ตอนนี้มันเพียงแต่เพิ่มรายละเอียดเข้าไปเฉยๆเรามาอยู่ที่จุดที่น้ำมันนิ่งแล้วใช้ได้ แล้วกระแสที่ส่งเนี่ย เป้าหมายต้องการส่งจากจิตของเราเองไปหาจิตอีกคนหนึ่ง มือไม่ต้องใช้ก็ได้ แต่ใช้ที่มือเพราะว่ามันรับได้ชัดเจนพิสูจน์ง่ายเคยเห็นพระพุทธเจ้ามืออย่างนี้ไหม ทำทำไมอ่ะ เราก็เรียกปางวันจันทร์วันอังคารปางห้ามสมุทร พอเรียกอย่างนี้โยมก็ข้ามสัจธรรมไป แต่ที่โยมรู้ว่าอ๋ออยู่ตรงนั้นเหรอนี่ก็ส่งได้ ปางประทานพรโยมก็ส่งได้ก็คืออะไรก็คือกระแสประทานพรนี่ไงให้โยมส่งกันเองนี่ไงประทานพรก็เนี่ยส่งไกลๆก็ส่งได้ใกล้ๆก็ ส่งได้ เป้าหมายส่งจากจิตไปหาจิตเอ๊ะมันร้อนๆเย็นๆหรืออุ่นๆไม่รู้อย่างไหนถูก เหมือนเราอาบน้ำอ่ะ อาบน้ำร้อนอาบน้ำเย็นอาบน้ำอุ่น ไม่ได้กังวลว่าน้ำร้อนน้ำเย็นน้ำอุ่นอาบแบบไหนสบาย น้ำร้อนสบายใช้ได้น้ำอุ่นสบายใช้ได้น้ำเย็นสบายก็ ใช้ได้ เช่นเดียวกันรับกระแสที่มือร้อนอ่ะพระอาจารย์ท่านบอกว่าสังเกตที่มือแล้วข้างในเป็นยังไง ที่มือมันหนักเฮ้ยข้างในสบายใช้ได้ที่มือมันอุ่นข้างในสบายใช้ได้ที่มือเย็นข้างในสบาย ใช้ได้ สังเกตข้างในข้างนอกไม่ต้องกังวล คราวนี้มีอีกนิดนึงว่าให้สังเกตว่าตรงนี้มันมีประโยชน์อะไร เมื่อกี้หลายๆคนบอกว่าหุ้ยเมื่อกี้หุ้ยมันหนักอ่ะ นี่ไงตัวนี้มีประโยชน์กับครอบครัวมากมีประโยชน์ยังไง ก็นี่ไงโยมตั้งใจมาก อีกฝ่ายเนี่ยเขาอึดอัดเลยเห็นไหม อีกฝ่ายเขาอึดอัด นี่ไงให้โยมรู้ว่าอ๋อเราอึดอัดกระแสอึดอัดก็วิ่งหา อีกคนนึงหรือเมื่อกี้ที่อีกคนบอกว่าเฮ้ยอีกคนนึงไม่ส่งให้นี่เธอส่งป่ะเนี่ยอ๋อไม่ได้ส่งอ้าวนี่ แสดงว่าอยู่ใกล้กันแต่ไม่ส่งความรู้สึกให้กัน เหมือนแม่ลูกพ่อลูกอะ สังเกตไหมว่าทำไมรักกันแล้วคุยกันไม่รู้เรื่อง ก็คือเมื่อกี้นี่อุตส่าห์รักมากนะก็รักมากเหมือนกระแสที่ส่งเมื่อกี้ไง พอรักมากมันก็เลย อึดอัด ไม่ใช่เอาแค่ที่มือนะให้สังเกตข้างในพอคนรับบอกเฮ้ยอึดอัดอ่ะนี่แสดงว่าคนส่งตั้งใจมากเช่นเดียวกันถ้าลูกๆอึดอัดแสดงว่าพ่อแม่ ห่วงมาก นี่ไงที่มากเกินไปแต่พอรู้สึกบอกเฮ้ยสบายๆแล้วไม่กังวลแล้วอีกคนสบายก็คือไม่ได้ห่วงมากเกินไป แต่ ไม่ได้ห่วงมากเกินไปแต่ยังส่งความรู้สึก แต่คนทั่วไปอ่ะอ๋อไม่ห่วงแล้วงั้นก็ไม่ห่วงเลย พอไม่ห่วงก็จะเหมือนคนส่งกระแสเมื่อกี้ไม่ห่วงแล้วไม่ส่งกระแสออกมา กลายเป็นไม่ใส่ใจบอกเอ๊ะ ห่วงก็หาว่าบ่น ไม่ห่วงก็หาว่าไม่สนใจ แล้วต้องให้ทำยังไง เพราะพอห่วงมากเราอัดกระแสความตั้งใจอีกคนหนึ่งก็อึดอัดลูกๆอึดอัด แต่พอไม่ห่วงคือไม่สนใจคือไม่ส่งกระแสออกมาเหมือนเมื่อกี้ที่โยมเขาบอกไม่ส่งกระแสอีกคนเขาก็จะรู้สึกถึงกระแสได้คือเมิน เพราะฉะนั้น ไม่สนใจข้างนอกอะไม่สนแต่ข้างในต้องส่งความ รู้สึกอยู่ เขาเรียกว่าภาษาเรียกว่า ไม่คาดหวัง ที่อึดอัดทั้งหมดสังเกตทุกเรื่องของเราโยมเนี่ย ที่กลุ่มอะคาดหวังอะไรอยู่ ถ้าโยมต้องการให้ลูกๆเงียบ อ่ะนอนนอน นี่แสดงว่าโยมกำลังเห็นเขาเป็นภาระ ความคิดเห็นว่าเขาเป็นภาระแล้วต้องการผลักเขาออก กระแสโยมเลยอึดอัดเพราะจะรีบไปทำงานแล้ว นั้นกระแสเราบอกให้เขานอนกระแสเราอึดอัดเด็กเลยนอนไม่หลับเพราะอะไร เพราะกระแสเราอึดอัดแล้วส่งอึดอัดไปหาเขา แต่ถ้าเกิดอานอนนะคนดี แล้วเราก็ตีเขาเบาๆ พอตีเบาๆเนี่ยเขาเรียกว่ารู้สึกเนี่ยรู้สึก สังเกต เราตีเด็กๆเนี่ยเบาๆนอนนะคนดี คนตีให้เด็กนอนแล้วก็สบาย เด็กก็ สบายเห็นไหมเด็กก็หลับเราก็เลยหลับไปเองเช่นนี่เขาเรียกว่ารู้สึก นี่เขาเรียกกระแส คนที่เป็นรูปแมวรูปหมารูปเบาๆทำไมสบายอ่ะนี่ไงรู้สึกเบาๆ คนทำก็สบายสัตว์ก็สบายนี่เขาเรียกว่ากระแส จะเรียกว่ามันคือไฟฟ้าสถิตเรียกอะไรก็เรียกอะไรไม่มีชื่อแต่เราทำอย่างนี้เป็นปกติเราไม่เข้าใจกระบวนการ แต่ถ้าเรารู้เข้าใจกระบวนการว่าต้นมามาจากจิต ถ้าเราแยกได้ปุ๊บเราก็เลยส่งแต่กระแสความสุขจากข้างใน คือสนทนา คนบางคนสนทนาธรรมแล้วบรรลุธรรมก็มี เพราะฉะนั้นการสนทนาไม่ได้ผิดอะไร และการที่มีคำถาม ก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่มันมีอีกนิดหนึ่ง คือ พุทธเจ้าบอกว่าไม่ต้องเชื่อ คราวนี้คนน่ะไปคำว่าจารย์ว่าโอ้พระเจ้าบอกไม่ต้องเชื่อ ก็เลยไม่เชื่อ ก็เลยหลงทางไป ไม่เชื่อไม่ต้องเชื่อ ไม่ต้องเชื่อว่าพระอาจารย์พูด แต่ให้ลอง ทำดู แต่ทำเขาเรียกว่าเมื่อเราทำเสร็จแล้ว กุศลเกิดขึ้นไหมไม่ต้องใช้มือก็ได้ โยมแผ่เมตตาไปให้เขานึกข้างในว่าให้มีความสุข ทำแล้วรู้สึกเป็นยังไง ถ้าทำแล้วกุศลเกิดคือรู้สึกสบายใจอิ่มอกอิ่มใจ ก็ใช้ได้ อกุศลคือความเครียดแค้นชิงชังหายไป ใช้ได้บัณฑิตทั้งหลายสรรเสริญก็ใช้ได้ ทำอะไรมานะอุ้ยสบายดูสบายใจจังเลยก็ใช้ได้ ถ้าทำแล้ว อกุศลเกิดยิ่งทำแล้วรู้สึกมันเครียดยิ่งโกรธมากเฮ้ย มันไม่ใช่กุศลเสื่อม ก็ไม่ควรทำ คราวนี้จริงๆมันใช้ที่จิตอย่างเดียวก็ได้ แต่คนบอกให้เข้ามาที่จิต ก็เหมือนเมื่อกี้แล้วมันเข้ามายังไง เคยได้ยินใช่ไหมจิตเป็นนายกายเป็น บ่าวแล้วก็พูดพูดแล้วแล้วเจ้านายอยู่ที่ไหน เนี่ยจิตเป็นนายกายบ่าวแล้วเจ้านายอยู่ไหน ก็อยู่ทั่วแหละรู้แล้วอะแต่เขาอยู่ไหน พ่อไปนู่นไปนี่ทำงานเป็นไปรษณีย์ไปนู่นไปนี่ไปทั้งประเทศเลยแล้วบ้านเนี่ยอยู่ไหน เพราะฉะนั้นที่คุยทั้งหมดคือให้พากลับบ้าน เพราะฉะนั้นพอรู้จักบ้านตรงนี้แต่ให้รู้จักกระแสเพราะว่าบางคนสามารถรับได้ ก็จะเป็นประโยชน์มากเพราะว่าตัวนี้มันก็จะเป็นตัวตอบคำถามแล้วคนว่าพระก็ทำอย่างนี้ทำไมอ่ะ พระก็ทำอย่างนี้ทำไมอ่ะพระทำอย่างนี้ทำไมอ่ะ เนี่ยหลวงพ่อทำอย่างนี้ทำไมเคยเห็นพระปางห้ามสมุทรไหม ก็เนี่ย แล้วห้ามทำไมห้ามได้ยังไง ห้ามกระแสได้ยังไงแสดงว่ามันต้องมีคอนเน็กกัน มันต้องเชื่อมโยงกันได้เหมือน Wi-Fi อ่ะ มันเชื่อมได้เพราะฉะนั้นที่เราเข้าที่จิตตรงนี้เพื่อมันเหมือนเข้ารหัส Wi-Fi พอเข้าได้ปุ๊บมือถือเราก็ใช้สัญญาณได้ พอเข้ารหัส Wi-Fi ตรงนี้ได้ปุ๊บ มันก็เชื่อมสัญญาณทั้งหมดกระแสเราก็แผ่ออกมาเหมือนมือถือใช้ระบบได้หมด